รถติดค่ะ เขาไปทำงานที่โลซานกันนะคะ รถติดยาวมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราตื่นกันแต่เช้านะคะ จะไปหาเห็ดกันค่ะ วันนี้ปกติแล้วเราวางแผนกันไว้ว่าจะไปฝรั่งเศสนะคะ แต่ผิดแผนนิดนึงค่ะ เพราะว่าภรรยาของลุงนะคะ เขาผ่าตัดหัวเข่าเนาะ แล้วเขาอยู่บ้านคนเดียว เขาแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ ลุงก็เลยไม่ได้ไปด้วย ทีนี้เราจะไปกันเองก็กลัวหลงป่านะคะ เพราะว่าป่ามันใหญ่มาก พี่ยักษ์ก็เลยจะพาโมไปอีกป่าหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่เคยได้ไปเลยปีนี้เนาะ แต่ปีที่แล้วเราไปบ่อยนะคะ ปีนี้ก็เลยจะไปสำรวจค่ะว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามไปลุ้นกันค่ะทุกคนว่าวันนี้เราจะได้เห็ดไหม Ici, attends, I find Pied de Mouton. เจอเห็ดหนังไก่ค่ะ เอาไปก่อนนะคะ เป็นตัวประกัน ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึง เพื่อความหมานค่ะ นี่ <laughs> ได้แล้วหมานๆเด้อ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดหนังไก่อีกแล้ว ข้างล่างนี่มันสกปรกมากเลยนะคะ แล้วมันจะมีเศษดินเศษใบไม้เนาะ ถ้าถามว่าเพื่อนๆบางคนถามว่าทำไมถึงตัดขาออกนะคะ ไม่เอาขาไปเพราะขาอร่อย แต่ว่ามันมีเศษดินค่ะ เวลาเคี้ยวแล้วมันก็จะกรุบๆ มันจะทำให้ไม่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก
ที่รัก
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 เจออะไร
มามา
เจออะไร
I find mushroom.
เจอเห็ด
ใช่
ใช่ปะนะ
I find beautiful. Like growing, just born, not long time ago, but fresh.
They are more beautiful than me.
Come, come. Yes, of course.
<laughs>
You see?
โอ้
Teeny, teeny there.
อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไม่ใช่เห็ดหนังไก่ฝรั่งเศสเนาะ Made in Switzerland.
Oh shit.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Leave, leave อะไร
Wow. Beautiful color. Yeah.
Today I'm happy.
Now <laughs> start a good day ฮะ
Yeah.
พี่ยังไม่ได้มาหาเห็ดนานแล้วนะคะ Many days นะ You did not go find mushroom.
Yeah. Wow. You see?
Do you miss the forest?
Oh yes.
ถามพี่ยักษ์ว่าคิดถึงเห็ดไหมคิดถึงป่าไหมบอก คิดถึง
And this color.
สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาละ
Wait, another one.
ไหน นี่ค่ะ
No. One, this one animal hit, but happen
เอาได้ค่ะ
I eat the rest.
แบ่งกันกิน สวยเนาะ
Oh yes, why not? Have to look over there.
พระเอกของโมเก็บอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่โมเจออยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ โอ้ย นี่อะไรไม่รู้เหลืองๆอ๋อ อันนี้เน่าไปแล้วนะคะ รอยคนตัด ด้วย โอ้ เสียงหอบนิดนึง อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันแก่หรือเปล่านะคะค่อนข้างที่จะแก่นิดนึงนะคะสวยไหม
Wow.
ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึงนะคะสวยไหมนี่ someone take and เห็นยัง
Wow, beautiful.
งามค่ะ โมมุดก็มาใต้ร่มไม้ค่ะ มืดนิดนึงนะคะแต่โมเจอเห็ดหนังไก่ ดอกละอ่อน You see me? ล่ะพี่อยากมาแล้ว สวยนะคะ นู่นนะคะ แล้วก็จะมีตรงข้างในอีกนะคะ ส่วนนู่นพระเอกโมมาแล้ว <laughs> <laughs> Good day เสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าโมได้ยินเสียงคนอยู่ใกล้ๆเนาะ
Bien longtemps ça.
อุ้ยอุ้ย no attends non pas ça.
Non.
Choice là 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 the big one.
Ouais, celui-là, oui.
Ah non, c'est pas Pied de Mouton aussi. ไม่ใช่นะคะ
Non.
No, c'est pas ça.
Ah, nearly the same, huh?
อ่าโอ้ทุกคนคะมันเหมือนเห็ดหนังไก่มากเลยค่ะ
You see? You see, I explain you for people who don't know.
มันไม่ใช่
They look like similar, same color,
เหมือนมาก แต่ว่าข้างล่างเห็นไหมคะ
but you see different. This one,
มันมีกลีบ
no good. This one good. You see, can check the other one.
Don't cut it because the knife is dirty. ไม่ใช่ โคตรจะเหมือนเลย แต่มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันมีกลีบข้างล่าง มันไม่มีไข่ปลานะคะ ดู เนาะแล้วก็ตรงนี้
Wow.
นี่ค่ะ
Joli.
ดอกกำลังละอ่อนเลย ตัดเอาอย่างนี้ นะคะ
Bravo, bébé. The beautiful color, huh? Il y a quelqu'un. Take this one, vas-y.
Now, to do on the tree.
แก่โบเล่ โบเล่แก่ <laughs> เจออะไรคะ โอ้ เห็ดผึ้งน้อย
I just will take and check.
อ่า
All.
เนี่ยเห็ดผึ้งน้อยขาแดงค่ะแต่มันแก่แล้วนะคะ ไม่เอาแล้วมันแก่เลยดิ
Okay.
Yeah, leave for next year.
Die.
เห็ดผึ้งน้อยขาแดงอ่ะทุกคนค่ะอ่ะเราเจอทองคำค่ะ We find the gold.
Yeah.
We find the gold.
Make video here, baby.
อ่ะต่อ
Wow.
<laughs> เห็ดมันปู
I imagine this one like the L, the letter L,
L.
go inside, ooh, in my mouth.
<laughs> ติงตอง
Ting tong, but good eyes, huh?
Yeah. No cutting cover ด้วยนะ Bravo mon cœur.
Ah, I'm happy. Because you know, last year I was number one for chanterelle.
This year we not find a lot นะ
Yeah.
อ่ามาเจอกบ กบตัวน้อย
Behind you. Wait. Attends, attends, attends. I will take this one. C'est là, c'est joli ça. สวย สวยมาก because chanterelle is name ผู้หญิง No ผู้ชาย Chanterelle is feminine.
เห็ดมันปูคือเห็ดเพศหญิงนะคะ มันก็เลยสวยมาก <laughs> โอ้โห อย่างงามเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่ยักษ์ปัดทำความสะอาดอย่างดีเลยนะ เห็ด
Another one thing.
หลายดอกอยู่นะคะทุกคนค่ะ เป็นเห็ดที่อร่อยมากนะคะ เห็ดมันปู แล้วปีนี้เราเจอน้อยมาก นู่นอัน โอ๊ย
Oh.
เห็ดมันปูค่ะทุกคน
Oh, what is this?
ชาทะเลมานะ
Wow. Nice.
สวยไหม
Nice.
ดอกแรกของโมนะคะ เห็ดมันปูดอกแรกค่ะ มีอีกไหมคะ
Another one here, baby.
ไหน
Just there. You see?
Small one.
Okay. Wow.
ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ someone take and เห็นยัง
Wow, beautiful.
งามค่ะ
I leave one for you. It's my gift for you for today. Ma. Nah, just there. And you put in my bucket.
โอ้
Open the leaf with the feet.
ยังเหลือดอกเล็กๆอยู่นะดูปฏิโอ้ล่ะล่ะ
Wow. Nice. This is mine pocket.
This is my pocket.
Wow.
โอ้เห็ดอะไร
This one, what is this?
This one poison ค่ะ
Poison car? Yeah.
Eat ไม่ได้ค่ะ The same.
Okay. There's some small here also. Here, look. Huh? You find something on the top?
Stone.
Stone. Stone and tree. Okay, we change. We move to another place, okay?
Okay.